อัสสลามุอะลัยกุมครับผมเมื่อไม่กี่วันที่ได้ผ่านมานะครับผมได้มีคนกลุ่มหนึ่งเขาได้ไปทำการเรียกร้องต่อ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับในการที่อยากจะให้มันมีชั้นวางขายสินค้าที่มันไม่ได้เป็นสินค้าฮาลาลโดยเขาอ้างเหตุผลแล้วก็ให้เหตุผลว่าสินค้าที่ติดตราฮาลาลเนี่ยเป็นการแบบอาดูดเลือดดูดเนื้อหรือว่าทำให้ชาวพุทธและคนอื่นๆศาสนาอื่นๆนั้นนะจะต้องจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นเพิ่มเติมมากขึ้นและจากกรณีดังกล่าวนะครับก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นกันแบบว่าหลายมุมมองมากๆมุสลิมเราก็ขบขันเพื่อนๆต่างศาสนาเพื่อนๆชาวพุทธบางคนก็บอกว่าติ๊งต้องทำอะไรไร้สาระบางคนก็บอกว่าดีแล้วเห็นด้วยสนับสนุนหรือบางคนเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เกิดคำถามคาใจขึ้นนะครับว่าเฮ้ยมันจริงไหมมันเสียหรือเปล่าฮาลาลเนี่ยคืออะไรไม่รู้เลยเพิ่งมารู้จักฉะนั้นนะครับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักฮาลาลและตาฮาลาลในฉบับที่เล็กกระชับง่ายฉับไวเข้าใจง่ายสำหรับเพื่อนๆต่างศาสนาแล้วก็เพื่อนๆชาวพุทธอันหนึ่งผมจะต้องขอบอกพี่น้องมุสลิมทุกท่านก่อนนะครับผมไปเห็นในคอมเมนต์อ่ะเออบางคนก็อ่าคอมเมนต์แบบคอมเมนต์แบบเออจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะคอมเมนต์เหมือน เหมือนทุกคนจะต้องรู้จักว่าฮาลาลคืออะไรตาฮาลาลคืออะไรอ่ะคือคนที่เขาไม่รู้จักฮาลาลหรือว่าไม่รู้จักตาฮาลาลนะครับบางครั้งอ่ะมันไม่ได้ความผิดอะไรของเขาเลยนะจริงอยู่ที่ว่าประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ให้การอุปถัมภ์ในทุกๆศาสนาแต่ว่าการเรียนรู้และก็การเข้าถึงในหลักศาสนานั้นๆในความเข้าใจของศาสนานั้นๆอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆศาสนาในประเทศไทยนะครับอย่างตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ยก็มีวิชาพระพุทธศาสนาวิชาจริยธรรมที่จะมีการเรียนแล้วก็เจาะลึกเพื่อให้เด็กๆนั้นน่ะทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จักกับพระพุทธศาสนาซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาหลักของประเทศไทยแต่ศาสนาอิสลามแล้วก็ศาสนาอื่นๆเนี่ยมีอยู่ในบทบาทของวิชาถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นสังคมศึกษามีเพื่อให้รู้ว่าเออในประเทศเนี่ยมันมีศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาอื่นๆนะนอกจากพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ปกติธรรมดามากๆที่หากว่าเพื่อนๆต่างศาสนาส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้จักฮาลาลหรือว่าไม่รู้จักตาฮาลาลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะทำการอธิบายในฉบับที่แบบว่าย่อเลยสำหรับคำว่าฮาลาลแล้วก็ตาฮาลาลอันหนึ่งเลยจากประเด็นของคนกลุ่มนั้นนะครับผมที่เขาบอกว่าตาฮาลาลเนี่ยมันเพิ่งมีมาเมื่อไม่กี่ปีนี่เองในอดีตนั้นน่ะไม่มีมุสลิมกินอะไรมุสลิมก็ยังกินได้นี่เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีความสำคัญอะไรที่จะเอาไว้นี่ก็ถอดมันออกไปสิชาวพุทธจะได้ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ซึ่งสิ่งที่เขาพูดก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมว่าไอตาฮาลาลเนี่ยมันเพิ่งมีมาเมื่อไม่กี่ปีนี้เองซึ่งเรา ซึ่งถ้าหากว่าเราดูตามข้อมูลนะครับผมตาฮาลาลเนี่ยมีมาเมื่อประมาณสักเจ็ดสิบปีแปดสิบปีก่อนนี่เองแต่อันหนึ่งเราก็อย่าลืมนะครับว่าไอตาฮาลาลที่มันดูเป็นตัวปัญหาเนี่ยมันก็เพิ่งมาเป็นตัวปัญหาเมื่อห้าปีหกปีนี่เองเริ่มมาเป็นปัญหาตั้งแต่คนกลุ่มพวกนั้นแหละปรากฏตัวขึ้นมาตาฮาลาลมันก็มีมา เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอะไรเลย จนกลุ่มคนพวกนั้นน่ะถือกำเนิดขึ้นมา ถึงได้มีปัญหาเมื่อ สี่ ปี ห้า ปีนี้เอง แล้วมันทำไมเพราะอะไรและคนกลุ่มนั้นเป็นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะเน้นในเรื่องของตาฮาลาลแล้วก็คำว่าฮาลาลกันดีกว่านะครับผมการปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า และก็การถือตนถือครองให้อยู่ในศีลห้าเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็พึงกระทำถูกต้องไหมครับสำหรับศาสนาอิสลามสำหรับคนที่เป็นมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามก็เช่นเดียวกันครับผมสิ่งที่ควรกระทำนั่นก็คือการกระทำตนตามแนวทางที่พระเจ้านั้นน่ะทรงสั่งสอนไว้ การที่ใช้ชีวิตดำเนินรอยตามวิถีฮาลาลวิถีการอนุญาตเนี่ยเปรียบเสมือนหัวใจเปรียบเสมือนวิถีชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมเช่นเดียวกันครับและคำว่าฮาลาลเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแต่เพียงว่าเป็นการกินหรือว่าเป็นการแค่ไม่กินหมูก็ฮาลาลแล้วคำว่าฮาลาลนะครับผมมันรวมไปถึงพฤติกรรมการกระทำคำพูดวาจา การแตะต้องการสัมผัสความคิดต่างๆนานาหรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ยหากว่าเป็นมุสลิมที่ดีนั้นก็ควรจะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกับความฮาลาลโดยคำว่าฮาลาลนะครับแปลว่าการอนุมัติหรือว่าการอนุญาตเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังในตอนที่พระเจ้านั้นนะได้สร้างมนุษย์คนแรกหรือว่าอาดัมขึ้นมานั้นนะพระองค์นั้นก็ได้ทำการบอกแก่อาดัมว่าผลไม้ที่อยู่ในสวนทั้งหมดเนี่ยเจ้าสามารถกินได้นะนั่นคือสิ่งฮาลาลนั่นคือสิ่งที่พระเจ้านั้นนะทรงอนุญาต และพระเจ้าก็ได้บอกว่าแต่มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะห้ามกินนั่นคือสิ่งฮารอมคือสิ่งที่ไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าฮาลาลเนี่ยมันมีมาตั้งแต่มนุษย์คนแรกแล้วครับโดยพื้นฐานนะครับมุมมองของมุสลิมอ่ะเราไม่ได้มองว่าโลกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนหรือว่าถ้าเราตายไปแล้วปุ๊บเราจะต้องวนกลับมาอีกเรานั้นมีสิทธิ์ที่จะอยู่ในโลกนี้เพียงแค่ครั้งเดียวในตอนที่เรานั้นมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือว่าความชั่วเราจะต้องเป็นคนเลือกเองว่าเรานั้นอาจจะต้องดำเนินแนวทางแบบไหนและทุกๆการเลือกทุกๆแนวทางที่เราเลือกเดินนะครับมันก็จะมีผลพวงที่ได้แตกต่างกันออกไปฉะนั้นแล้วเนี่ยพระเจ้าจึงได้กำหนดว่าสิ่งไหนเนี่ยเป็นสิ่งที่เดินตามแล้วดีสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เดินตามแล้วไม่ดีก็อย่างที่ผมบอกไปครับไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่มการพูดการจาการบริโภคอะไรต่างๆนานาพระเจ้านั้นนะก็ได้ทรงวางแบบแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นแล้วเมื่อมุสลิมนั้นน่ะจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของคำว่าฮาลาลจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับแนวทางที่พระเจ้านั้นน่ะทรงอนุมัติโดยเฉพาะเรื่องการกินและก็ของกินก็เลยทำให้มีตาฮาลาลขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ตรวจสอบให้เป็นผู้ยืนยันให้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลสมมุติว่ามีสินค้าอยู่ชิ้นชิ้นหนึ่งสินค้าตัวนั้นเนี่ยเราเดินไปดูแล้วปุ๊บเอ้ยมันมีอย.เว้ยมันรับรองความปลอดภัยและเราก็จะสบายใจและเราก็จะสามารถควักเงินของเรานั้นน่ะออกมาซื้อจ่ายสินค้านั้นได้ด้วยกับความสบายใจถูกต้องไหมครับแต่สำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นน่ะเดินมาเห็นอย.ถามว่ายอมรับไหมว่าสิ่งนั้นน่ะปลอดภัยยอมรับครับแต่ไม่เพียงพอเพราะมุสลิมนั้นต้องการความสบายใจเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือความสบายใจในเรื่องของหลักศาสนานั่นเองว่าชิ้นนี้ของนี้เนี่ยกินไปแล้วเนี่ยมันปลอดภัยนะมันไม่ผิดหลักการของศาสนานะอย.เนี่ยรับรองความปลอดภัยของพื้นฐานบนโลกใบนี้ส่วนตาฮาลาเนี่ยรับรองความปลอดภัยของพื้นฐานในโลกหน้า เวลาที่ผมไปซื้อสินค้าเนี่ยผมก็ดูอย.เหมือนกันครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นสินค้าบางชนิด อย่างเช่นอ่าเป็นอกไก่อย่างเงี้ยอ่าอกไก่ตามเซเว่นเนี่ยสมมุติว่าผมไปซื้ออกไก่ ผมเห็นอย.ผมยอมรับครับว่าอันนั้นอ่ะปลอดภัยแล้วก็สามารถกินได้ แต่ถึงแม้ว่าผมจะยอมรับแล้วว่ามันปลอดภัยมันกินได้ แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้ผมนั้นน่ะจะควักเงินเพื่อเอาไปจ่ายสินค้านั้นแล้วก็ซื้อกลับบ้าน เพราะนอกจากความปลอดภัยที่รับรองให้ผมในโลกนี้แล้ว ผมก็ต้องการความสบายใจที่รับรองให้ผมในโลกหน้าด้วย ผมจึงจะต้องมองหาตราฮาลาลเพิ่มเติมครับผม เพราะว่าผมนั้นน่ะไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง ว่าไอสินค้านั้นน่ะเอ้ยไอคนเชื่อเนี่ยเขาจะกล่าวขออนุญาตพระเจ้าไหม โดยปกติแล้วเนี่ยบรรดาเหล่าสัตว์เนี่ยมนุษย์เนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของมัน ผู้ที่เป็นเจ้าของมันก็คือพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรานั้นน่ะจะกินสัตว์ใด ๆ ก็ตาม ก่อนที่เราจะกินมันนั้นเราก็จะต้องขออนุญาตต่อเจ้าของของมันก่อน ต่อให้เป็นตัวมุสลิมเองก็ตาม ถ้าหากว่าเขาทำการเชือดสัตว์นั้น โดยที่เขาลืมกล่าวนามพระเจ้า สัตว์นั้นก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่ฮาลาล เช่นนั้นแหละในเมื่อผมนั้นน่ะไม่สามารถที่จะไปตรวจสอบเองได้ มันก็เลยมีตราฮาลาลซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบให้แทน ซึ่งตราฮาลาลเนี่ยแหละครับผมมันก็เลยมีบทบาทสำคัญในฐานะที่เป็นเหมือนกับคนตรวจสอบให้เป็นคนรับรองให้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยบรรดาคนขายบรรดาผู้ประกอบการ เขาจึงเล็งเห็นว่าการที่มาขอติดตราฮาลาลเนี่ยเขาสามารถขยายฐานลูกค้าของเขาเพิ่มเติมได้ มุสลิมในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนน้อยครับอาตีเฉลี่ยเฉลี่ยหรือว่าเลขกลมๆสักอ่าน่าจะประมาณสักห้าล้านคนอะห้าล้านคนสำหรับสินค้าหนึ่งตัวเนี่ยก็ถ้ากำไรชิ้นละบาทถ้าคิดง่ายๆคิดลวกๆว่าซื้อทุกคนเจ้าของสินค้าเขาก็จะสามารถขายสินค้าได้เพิ่มห้าล้านบาท โดยถ้าหากว่าเรานั้นมองในมุมของผู้ประกอบการนะครับผมยิ่งในยุคที่มันมีการแข่งขันในเรื่องของการตลาดสูงขนาดเนี่ยการที่จะสามารถขายสินค้าหรือว่าขยายฐานลูกค้าได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น และสิ่งหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นั่นก็คือตราฮาลาลเนี่ยบางทีเนี่ยคนที่จะได้ตราฮาลาลเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนเดินเข้าไปขอตราฮาลาลเองนะครับ และก็จะต้องมีการตรวจสอบหรือว่าพูดง่ายๆ เขาจะต้องเดินไปหาฮาลาลด้วยตัวเอง และในส่วนบางคนที่สงสัยว่าอ้าวขอตราฮาลาลติดตราฮาลาลแล้วทำไมถึงจะต้องเสียตังค์ตราฮาลาลเนี่ยมันก็คือเครื่องหมายการรับรองเหมือนทั่วๆไปแหละครับอย.คุณไปขอคุณก็ต้องเสียตังค์ จี เอ็ม พี คุณไปขอ จี เอ็ม พี คุณไปขอคุณก็ต้องเสียตังค์ถามว่าทำไมจะต้องเสียตังค์เพราะว่าในการตรวจสอบหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายมีค่าแรงงานค่าคนค่าอะไรต่างๆนานา มันก็เป็นเรื่องปกติที่คุณนั้นอาจจะต้องเสียตังค์และในความสงสัยต่อมาสินค้าล่ะมันจะมีราคาแพงขึ้นไหม
นี่คือเลรสชาติเดียวกันขนาดเดียวกันราคา ยี่สิบ บาทเท่ากัน เมื่อที่ผมเคยซื้อเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว ดูซะให้เต็มตาว่าตอนเนี้ย มันมีตราฮาลาล เลณตอนนั้นราคา ยี่สิบ บาท ไม่มีตราฮาลาล แต่เลณตอนนี้ราคา ยี่สิบ บาท มีตราฮาลาลเหมือนกัน แล้วผมขอถามคุณหน่อยว่า คุณซื้อแพงกว่าตรงไหน ไม่ว่ามันจะมีตราฮาลาลหรือมันไม่มีตราฮาลาลคุณก็ซื้อได้ในราคาเท่ากันแหละครับผม เชื่อไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อมีหลักฐานมาให้ดูเพิ่ม นี่คือเลรสชาติใหม่ล่าสุด รสชาติ spicy Korean ramen นี่คือเลรสชาติใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกตัวมาเลย และที่สำคัญไม่มีตราฮาลาลนะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือ สองห่อนี้ราคาเท่ากัน ยี่สิบ บาทเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณพยายามจะแฝงความคิดหรือว่าฝังความคิดให้กับชาวไทยพุทธว่าไอ้ตราฮาลาลของอิสลามของมุสลิมเนี่ยที่มันมีอยู่บนตาสินค้าพวกเนี่ยเวลามีปุ๊บเนี่ยชาวไทยพุทธเนี่ยจะเสียเงินเพิ่มมากขึ้น ผมขอถามคำเดียวสั้นๆว่าตรงไหนมีตราฮาลาลคุณก็จ่าย ยี่สิบ บาท ไม่มีตราฮาลาลคุณก็จ่าย ยี่สิบ บาท แล้วอะไรคือการส่งส่วยให้อิสลาม อะไรคือการส่งส่วยให้มุสลิม อะไรคือการขูดเลือดขูดเนื้อหรือทำให้คุณเสียผลประโยชน์ ต่อให้เขาไม่มีตราฮาลาลเขาก็ขายคุณในราคาเท่าเดิมอยู่ดีแหละครับผม ยกตัวอย่างอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะผมจะขึ้นให้คุณดูเนี่ยพวกนี้คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ไม่มีตราฮาลาล คุณจำไว้ให้แม่นเลยว่ามันเนี่ยซองละหกบาท แล้วคุณมาดูนี่ นี่คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มีตราฮาลาลคุณเห็นหรือเปล่าว่าราคามันก็หกบาทเท่ากัน หรืออย่างจะเป็นบะหมี่ที่เป็นถ้วยพลาสติกแต่ว่าเป็นฝาฟอยล์ราคามันก็เท่ากันไม่ว่ามันจะมีตราฮาลาลหรือว่ามันไม่มีตราฮาลาล
สมมุติว่าติดตราฮาลาลเนี่ยแล้วมันจ่ายเงินแพงขึ้นจ่ายเงินสูงขึ้น มันก็คือการที่ผู้ผลิตนั้นนะเขาผลักดันรายจ่ายนั้นนะมาให้กับผู้บริโภคอย่างเรา สิ่งที่เขาจะเผชิญสิ่งที่เขาเจอก็คือการแข่งขันทางด้านของการตลาด ผลิตสินค้ามาชิ้นหนึ่งชาวบ้านเนี่ยขาย ห้า บาท ติดตราฮาลาลไปตัวเองขาย หก บาทตัวเองก็ขายไม่ได้แล้วก็อยู่ไม่ได้ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาก็มาถอนตราฮาลาลเองแหละครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าตราฮาลาลเนี่ยไม่ได้ตาที่บังคับว่าคุณจะต้องมีนะ ถ้าคุณไม่มีคุณจะขายของไม่ได้ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยสำหรับคนกลุ่มนั้นเนี่ยที่เขาออกมาร้องเรียนเอาตราฮาลาลออกเอาตราฮาลาลออกเอาตราฮาลาลออก ไม่ต้องไปเรียกร้องหรือว่าร้องเรียนเขาหรอกครับ ถ้าหากว่าเขานั้นน่ะติดไปแล้วปรากฏว่าติดปุ๊บเฮ้ยยอดขายกูมันเท่าเดิมเลยกูติดไปก็เท่านั้นแหละกูจะติดไปทำไมวะเดี๋ยวเขาก็ไปถอนออกเองแหละครับ หรือว่าเขาติดตราฮาลาลไปแล้วมันทำให้ราคาของเขานั้นน่ะสูงขึ้นเขาสู้กับคู่แข่งไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็ถอนตราฮาลาลเองแหละครับ ก่อนที่เขาติดตราฮาลาลปกติแล้วเนี่ยขายได้เดือนนึงเนี่ยห้าล้านบาท มีรายจ่ายสี่ล้านบาท แต่พอติดตราฮาลาลปุ๊บขายได้เท่าเดิมเลยห้าล้านบาท แถมมีรายจ่ายเพิ่มเติมเป็นสี่ล้านห้าแสนบาทกำไรน้อยลงไม่คุ้มเลยเดี๋ยวเขาก็เอาตราฮาลาลออกเองแหละครับโดยการประท้วงหรือว่าการเรียกร้องอะไรอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะ เพราะว่าอ่าในอย่างประเทศของเราเนี่ยระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบเนี้ยแน่นอนครับผมการที่คุณกระทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ ถามว่าถ้ามันจะมีโซนที่ไม่มีสินค้าฮาลาลมันเป็นอะไรไหมมันก็ไม่เป็นอะไรผมก็แค่ไม่เดินไปซื้อแค่นั้นเอง แต่ถ้าเจ้าของสินค้าเขาติดตราฮาลาลผมเดินไปถ้าผมอยากกินผมก็ซื้อ ถ้าเจ้าของสินค้าไม่ติดตราฮาลาลต่อให้น่ากินขนาดไหน ผมก็ไม่ซื้อ ในมุมมองของผู้ประกอบการน่ะเขาไม่ได้มองหรอกครับผมว่าเขาอะทำเพื่อคนศาสนาไหน เขามองแค่ว่าเขาทำไปอ่ะมีตารับรองเพิ่มไปเนี่ยมันทำให้เขาอยู่ได้ไหมมันเพิ่มฐานลูกค้าให้เขาได้ไหมมันทำให้ผลประกอบการเขาอ่ะดีขึ้นหรือเปล่ามันเอื้อประโยชน์ต่อธุรกิจของเขาหรือเปล่าหากว่ามันติดไปแล้วแย่ลงหรือว่ามันไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ไปถอนออกเองแหละครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่คุณจะมาเรียกร้องเนี่ยให้มีโซนที่ขายสินค้าที่ไม่มีตราฮาลาลหรือว่าเรียกร้องให้มันมีการแบนการยกเลิกตาหาลงตาฮาลาลเนี่ยก็จะต้องถามคุณว่าเหตุผลที่คุณให้อ่ะมันจริงไหมมันใช่หรือเปล่าโดยถ้าตาฮาลาลมันจะมีปัญหาจริงๆอ่ะมันคงไม่ตั้งมาได้เจ็ดสิบปีแปดสิบปีนี่หรอกมันน่าจะมีปัญหามาตั้งนานแล้วมันคงจะไม่เพิ่งมีปัญหาในตอนที่กลุ่มของพวกคุณนั้นน่ะเริ่มก่อตั้งหรอกไล่ที่บอกว่าตาฮาลาลเนี่ยมันมีรายได้เป็นแสนแสนล้านโอ้โหถ้ามันจะรวยขนาดนั้นนะป่านนี้รัฐบาลคงมาขอยืมเงินตาฮาลาลไปปลดหนี้ของประเทศไทยแล้วแหละไอรายได้ที่คุณไปอ่านกันมาหรือว่าที่คนกลุ่มกลุ่มนั้นน่ะเขาป้อนข้อมูลให้คุณน่ะมันคือรายได้การส่งออกโดยภาพรวมโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ประกอบการที่เขานั้นน่ะหันหน้าเข้าหาตาฮาลาลเนี่ยมันจะมีส่วนน้อยเท่านั้นแหละครับผมที่การขายเนี่ยจะจำกัดอยู่ในวงล้อมของประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วที่เขานั้นเดินหาตาฮาลาลหรือว่าขอตาฮาลาลเนี่ยเขามีแผนที่จะส่งออกสินค้าของเขานั้นน่ะต่างประเทศเราอาจจะมองมุสลิมเนี่ยแค่ว่ามันเป็นประชากรส่วนน้อยมีเพียงแค่ห้าล้านคนเท่านั้นชาวพุทธแล้วก็ต่างศาสนาส่วนใหญ่เนี่ยมีตั้งหกสิบกว่าล้านคนแต่ถ้าคุณออกไปนอกประเทศเนี่ยสิ่งที่รอผู้ประกอบการอยู่นั่นก็คือฐานลูกค้ามากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านคนไอรายได้ที่คุณบอกว่ามันเยอะแยะเป็นแสนล้านซะเหลือเกินอ่ะส่วนใหญ่แล้วมันก็คือรายได้ของเจ้าของสินค้าที่เขาส่งสินค้าไปขายและมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าของสินค้าเหล่านั้นเป็นมุสลิมหรือเปล่าไม่ใช่ครับเจ้าของสินค้าก็คือคนต่างศาสนาสรุปแล้วตาสินค้าติดไปปุ๊บมุสลิมที่เป็นลูกค้าก็ได้ความไว้วางใจความสบายใจที่จะจ่ายเงินซื้อจ่ายเงินซื้อให้กับใครจ่ายเงินซื้อให้กับเจ้าของสินค้าที่ส่วนใหญ่เป็นต่างศาสนาคนต่างศาสนาส่งสินค้าออกไปขายให้ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศที่คนส่วนใหญ่นั้นนับถือศาสนาอิสลามเงินทองมันก็กลับไหลเข้ามาสู่ประเทศไทยเราการใช้จ่ายความมั่นคงความมั่นคงมันก็จะไปไหนล่ะครับมันก็อยู่กับเราชาวไทยทุกคนเนี่ยแหละครับผมคุณอาจจะมองแค่ว่าเฮ้ยมันติดขึ้นเนี่ยฉันเนี่ยอาจจะเสียรายได้เสียผลประโยชน์เสียเงินมากขึ้นนั่นนี่นู่นแต่คุณไม่เคยคิดถึงแบบว่าสิ่งที่คุณนั้นอาจจะได้กลับมาเลยอย่างน้อยเพื่อนๆต่างศาสนาเพื่อนๆชาวพุทธที่จะได้ก็คือความสบายใจในเรื่องของความสะอาดที่มันมากขึ้นมาอีกยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติเป็นสินค้าประเภทพวกไก่อย่างเงี้ยหรือว่าเนื้อวัวเงี้ยเวลาคุณล้างอ่ะอย่างน้อยคุณจะต้องล้างที่มันแบบว่าเป็นน้ำที่ไหลผ่านความสะอาดและก็ความพิถีพิถันมันก็จะเพิ่มระดับขึ้นไปอีกโดยเพื่อนๆต่างศาสนาเพื่อนๆชาวพุทธส่วนใหญ่ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าคนกลุ่มนี้เขาเป็นอ่าเป็นเป็นอะไรคนกลุ่มนี้เขาก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่มาร้องเรียนที่ผู้ว่าชัชชาตินั่นน่ะแต่งกายชุดประจำชาติของซาอุดิอาระเบียแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่บอกว่าลุงตู่เป็นอิสลามเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่บอกว่าเมียลุงตู่เป็นอิสลามเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่บอกว่าป๋าเปรมเป็นอิสลามก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่าเล่า
ว่าตราฮาลาลเนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันมีได้ยังไงมันมีเพราะอะไรเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.